สงสัยกันไหมว่าทำไมวันพุธแล้วตั๋วหนังถึงราคาถูก ใครที่ชื่นชอบการชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นะครับก็น่าจะสังเกตกันได้แหละว่าหลังๆมานี้เนี่ยโอ้โหราคาตั๋วหนังมันแพงมากๆเลยแต่ยกเว้นอยู่วันเดียวครับในทุกวันพุธเนี่ยเราจะได้ดูหนังในราคาที่แทบจะหั่นครึ่งเลยครับจากราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทเนี่ยก็จะเหลือแค่ประมาณแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองแต่สงสัยกันไหมครับว่าทำไมมันถึงต้องเป็นวันพุธด้วยแล้วทำไมเขาถึงลดได้มากขนาดนี้ เหตุผลของการลดราคาตั๋วหนังวันพุธเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นหลักเลยครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมักจะออกมาจับจ่ายใช้สอยกันมากในช่วงสุดสัปดาห์ครับโดยเฉพาะการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงนั่นก็ทำให้ช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่เขาจะนับยอดแล้วก็ตัดสินกันเลยว่าหนังเรื่องไหนที่จะได้ไปต่อ แต่กลับกันครับการที่ช่วงสุดสัปดาห์มันพีคมากๆเนี่ยมันก็ส่งผลให้ช่วง weekday หรือว่าวันทำงานเนี่ยนะครับมันซบเซาสุดๆเลยครับโดยเฉพาะกลางสัปดาห์อย่างวันพุธนั่นเองมันเป็นช่วงวันที่คนเนี่ยมีแนวโน้มจะออกมาดูหนังกันน้อยที่สุดครับเพราะว่าผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ต้องไปทำงานใช่ไหมครับอย่างเด็กเองก็ต้องไปเรียนหนังสือส่วนในช่วงเย็นเนี่ยเขาก็เหนื่อยกันหมดแล้วครับไม่ได้อยากจะออกมาห้างไม่ได้อยากจะออกมาดูหนังกันหรอกครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยปกติหนังเข้าใหม่ในไทยเนี่ยเขาจะฉายกันทุกวันพฤหัสครับนั่นก็ทำให้วันพุธเนี่ยมันเป็นเหมือนกับวันส่งท้ายของหนังที่เข้าฉายตั้งแต่สัปดาห์ก่อนครับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะดูกันไปหมดแล้วตั้งแต่วันแรกที่เข้าฉายหรือว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็ทำให้วันพุธเนี่ยเป็นวันที่เราน่าจะเรียกว่าโบกมือลากันได้เลยครับด้วยเหตุนี้ครับก็ทำให้วันพุธเนี่ยมันกลายเป็นวันที่เหมาะมากๆสำหรับการจัดโปรโมชั่นลดราคาเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ชมนะครับให้อยากมาดูหนังในโรงภาพยนตร์มากขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นบางเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากดูขนาดนั้นรอลงสตรีมมิ่งก็ได้แต่พอเห็นว่าตั๋วมันราคาถูกลงมันเข้าถึงง่ายมากขึ้นเนี่ยเขาก็เลือกที่จะอ่ะมาดูก็ได้ครับ ซึ่งการจัดโปรโมชั่นลดราคากลางสัปดาห์แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในไทยเท่านั้นนะครับในต่างประเทศเองก็มีการลดราคาเฉพาะวันแบบนี้เหมือนกันครับอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มักจะลดราคาตั๋วในทุกๆวันอังคารหรือว่าวันพุธนะครับแล้วแต่ที่ไปแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ทุกที่แบบในไทยนะครับแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขยิบย่อยไปอีกเช่นต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นสมาชิกอะไรสักอย่างครับโดยการตลาดแบบนี้นะครับเขาเรียกกันว่า price discrimination หรือว่าการแบ่งแยกราคาซึ่งประกอบไปด้วยสามระดับด้วยกันครับระดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นการแบ่งแยกราคาตามความพอใจของลูกค้าแต่ละคนครับอย่างเช่นการเจรจาซื้อขายที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะไม่มีเรทราคาตายตัวนะครับและขึ้นอยู่กับว่าผู้ขายและผู้ซื้อเนี่ยเขาตกลงเขาพอใจกันที่ราคาเท่าไหร่ครับซึ่งบ้านแบบเดียวกันในพื้นที่บริเวณใกล้ๆกันขายให้ลูกค้าคนละคนเนี่ยก็อาจจะให้ราคาที่ไม่เท่ากันครับ ส่วนระดับที่สองเนี่ยคือการแบ่งแยกราคาตามจำนวนครับ อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ มันก็คล้ายๆกับการซื้อของราคาส่งนั่นแหละครับ ถ้ายิ่งซื้อเยอะก็จะยิ่งได้ราคาถูกลง อย่างเช่นพวกโปรโมชั่นมาสามจ่ายสอง หรือว่าชิ้นที่สองลดครึ่งราคาอะไรแบบนี้ครับ และระดับที่สามก็คือการแบ่งแยกตามกลุ่มลูกค้าครับ ซึ่งเป็นแบบที่โรงหนังใช้ เขาจะแบ่งแยกการตั้งราคาตามประเภทลูกค้าในสถานที่เวลาที่ต่างกันอายุเพศหรือคุณลักษณะบางอย่างแตกต่างกันไปครับ ซึ่งโรงหนังจัดโปรโมชั่นลดราคาวันพุธเนี่ยก็เพื่อขายให้กับลูกค้าที่สะดวกในช่วงกลางสัปดาห์ แล้วก็พอใจที่จะจ่ายราคาถูกกว่าครับ แม้ว่าจะได้เงินน้อยลงนะครับ แต่ว่าก็ช่วยให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้หลากหลายมากขึ้นด้วย ทั้งนี้หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าในเมื่อเขาขายราคาถูกได้ขนาดนี้แล้วทำไมไม่ขายให้มันถูกตั้งแต่แรกล่ะ อันนี้เราต้องมาเข้าใจกันก่อนครับว่าเหตุผลหลักๆเนี่ยก็คือการจัดโปรโมชั่นพวกนี้มันนับว่าเป็นต้นทุนเหมือนกันครับ เพราะว่าต้องเอามาหักลบกับกำไรที่ได้จากการขายราคาปกติด้วย และหากขายราคาต่ำตลอดนะครับ โดยที่กำไรต่อหน่วยน้อยลงเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าคนจะมาดูมากขึ้นเสมอไปครับ เพราะว่านอกจากเรื่องของราคาตั๋วแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของความน่าสนใจของภาพยนตร์แล้วก็ความสะดวกของผู้บริโภค ซึ่งเป็นปัจจัยที่โรงหนังเนี่ยควบคุมไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นโรงหนังต่างๆ เขาจึงต้องลดราคาและจัดโปรโมชั่นที่แตกต่างกันไป เพื่อเฉลี่ยรายได้ให้เหมาะสมที่สุดนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นคนดูหนังแบบไหนครับ ดูวันแรกที่ออกฉายเลย ดูตอนสุดสัปดาห์ สะดวกตอนไหนก็ดูหรือว่ารอดูวันพุธครับ และนี่ก็คือ Market Market รายการที่พาคุณไปพบกับการตลาดสุดฉลาดจากทั่วโลก กับผมทักษ์ ทัพสุริ